อืม
ถึงละถึงละ
โอ
โอ้
้
ยรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ปลาขยงโอ้ย
โอ้ ยพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาพี่น้อง
เอ้า
เห็นปลากันแง่ไหม
ล่วงเบิดล่วงเบิด
เออปลากันแง่พี่น้องเอ้ย คุณ
อืมเสียดายตัวที่ล่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอีก เอาเจ็ดศอกสองเส้นเคืองมาลงพี่น้องเลย
คิดหอดแปดสองเลยดิ <laughs> โมโหเนาะไม่เคยเข้ามาในนี้
บ่เคยเข้ามาครับมารับก็เลยลองเข้ามาเบิ่งก่อนว่ามันจังไดนะปลามันบวนๆดีนะพี่น้อง เลยลองเบิ่งก่อนครับผม โอ้ตัวนี้ก็น้อยโพดไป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 
อืมท่วมหลอดยอ
ส่วนรอยย่อเลยพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลายุคที่มาสุโขทัยคือเก่าพี่น้องครับกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเก่าพี่น้อง ทำมาคล้องนี่พี่น้องมันมัน มันก็เป็น
มันเป็นสาเข้าประมาณบุ
จากแล้วว่าเขาขุด หาสูบน้ำเขาหน้าเขายังเขาแล้วพี่น้อง มันเป็นคลองสาธารณะนะครับมองนี้
อืม
อ่า คือมันแห้งไปแล้วเช่นนึงนะน้ำมันมาอีกรอบบางหันนะฮะ ปลามันก็บ้วนบุบบับบุบบับอีกพี่น้อง
อืม
มาเบิ่งเอาเห็นปลากระแง่งแบบ อ่อนซ้อนครับพี่น้องเอ้ย
ดึงดึงอีกแล้วมาแล้วอุ้ยหันมาหันมาอีกตัวที่นั่นจะล่วง ตัวนู้นจะล่วง <laughs> โอ้ยปลากระแยงไหม
พี่น้องนี่โตแบบ
ไม่ได้ตัวบักเอว
โอ้ยตัวนี้ก็
ตัวบักอ้วนอยู่
ปลากี่เดือดกับว่ากี่ไฮพี่น้อง
ตัวนู้นตัวนู้นเขย่าเลย เอาติดเลยทีนี้
ใส่
เออรุดอยู่
ตัวแล้วพี่น้อง
ไปเก็บมา
เดี๋ยวจะทีละทางครับคนกำลังเข้ามาพี่น้อง เก็บปลากันครับ
ปลาขยงไหมสะออนปลาขยง คิดหอดแปดศอกเด้ คิดหอดยอดำ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่หูจักมองแล้วก็เข้ามาพี่น้อง
คิดหอดยอดำเลยอะ ถ้าไปหม่องอื่นน้ำมันน้อยไง
อืม
<laughs> เลยเอาเจ็ดศอกไป
นี่นะพี่น้องเอ้ยปลาตัวปลานะ เอ๊ะ นี่นะพี่น้องเลย
อืม
ปลาอย่างเงี้ยครับผม
เสามันไม่ดีเนี่ยไม้ เอาไม้มา
เอาครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เงี้ยมันปัก ปลากี่เดือนแล้วพุ่นนะ
มาเลยอยู่
เอาแต่ตัวพอกินทำกินได้พี่น้อง
เอาตัวโตๆ
เอาตัวใหญ่ๆครับนี่ครับ
อืมปลากระแยง
ตัวหน่อยก็ปล่อยไปพี่น้อง
เสียบไหมด้วยนะ มาดีๆบ่มีหรอบ่ หาดีๆเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่พี่น้อง
ถึงๆหาถึงๆ หามาเสียบ มันเปาะบ่ล่ะ มีบ่ เออลองกันก่อน
เวลาบวนบุบบับบุบบับอยู่พี่น้องเอ้ย
บวนดีดุน
บ่ยังพี่น้องเอาปลากระแยงแหละเราไปตัวสองตัวก็ได้พี่น้อง
เสียบไปดีมันจะมันไม่แน่นน่ะมันเป็นดินทราย
เอาแดดออกระบาดนี่ บ่เคยเข้ามาเที่ยวพี่น้องคลองนี่ครับ
เลยขี่เลาะ
ว่าจะเข้าไปอีกคลองหนึ่งอะนะ
ขี่เลาะเข้ามา
เลยรอบ ปลากระแยงบ่รอบนี่ โอ้ยคือตัวน้อยเนาะ
มาก็บ่ต้องเอา
พี่เดือดพี่เดือด เอาตัวน้อยพี่น้องเอาไป มันเอาไปตากมันก็บ่เป็นตะกินนะพี่น้อง
มันต้องลงไปยืนนิดหน่อยนะ
อืม
มันเป็นดินทรายยืนง่ายอยู่หรอวะ เออนะ ท่วมหลอดยอใช่ไหม
นู่นโดดไปปลาสอยพี่น้อง
อ่านปลาสอยโดดไปแล้ว <laughs> ที่ทันมันบ่
มามันมาโดดโซ่โลด
มีปลาขึ้น
มันฟ้องอย่างเมื่อคืนยังเสียพุ่นนะพุ่นนะ ปลากระแยงบ่
อือหือ
อือหือเอาปลากระแยงครับพี่น้อง
ปลากีเดือดสลัดมันโลด
พี่เด็ดอะ อะไรอยู่มา หัวเสียบพี่น้องเลย อ่าเป็นไร ตายปลากระแยง
ลืม
นี่ตัวใหญ่พี่น้องปลากระแยงผลมิตรหลอดโอ้ย
โยปากมันหน่อย <laughs> คอยมันติด
อืมอืมบ่เป็นหยัง อืมปล่อยมันติดพี่น้องพุ่นนะบวนคักขนาด
อืมบวนดีดี
ทั้งผุนก็ไปบ่ได้พี่น้องพุ่นทั้งผุนก็
ยายเบิ้ง แอวแต้ว ติดปลา ปลาหกอือคือ
พุ่นนะเอาเอาบวนเข้ามา
หุ่น
อืมถึงละถึงละ
โอ
โอ้
้
ยรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย เออนะ
นี่ต้องวางนั่นแหละ
มามามา ปลากิเดียกระตากเลยพี่น้อง เออปลากิแย่งพี่น้องเอ้ย
จะอ่อนปากกระแยง โอ้ เก็บเอาพ่อเอ้ย เก็บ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 
กินหอดยอดดำให้พี่น้องเอ้ย
ขนาดยอขาว ยอขาวบ่ได้เรื่องอะ
โอ้ยมันคือมันใหญ่แต่มันใหญ่ขนาดเดียวกันไปเลยบงนี้
คิดฮอดยอดำเด้อ
เดี๋ยวนะ ติดเงียงติดเงียงติดเงียง ผมมันติดขึ้นมามันหูเลยพี่น้องมันตึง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 นะมันตัวใหญ่แห้งนะพูดละ
เปิดป่า
ตรงว่างดักเอาครับผม บอกขอร้ายแล้วขอเราสองสามตัวพ่อพี่น้อง นี่บัวปลาแง่งรอบนี้ โอ้ย
ปลากี่เดือด
ฮะ กี่เดือดพี่น้องเอ้ย
ติดเงี่ยงปลาขยง
เงี่ยงปลากระแยงเลย
ทีเดียวเลยรวบ
ติดเงี่ยงพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ มาตัวละ
ถุงมันมิดนี่นะ เอาไปเทก่อนไป ไม่เหลืออะไรบวกขนาดนั้น
ปลากระแยง
โอ้หัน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  เด้งแรงไปหน่อย เยา นั่นแหละ
โอ้เสียดายพี่น้องตัวบางหันนะ
อีกอีก เสียบหัวหัวเสียบอันนี้
สามตัว
รวมไปแค่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ไหม
เป็นรุ่นรุ่นนี้ได้พี่น้องเลย
รุ่นเดียวนี่แหละ ปลาบาบบูบาบบูบาบ
ปลาใหญ่ก็ยังมีอยู่นะ
ปลาใหญ่
เป็นบ่ทันมันนะครับน้ำมันเลิก เอออ่า
อัน เอาดีดีฮึบดึง โอ้ยเลือดออกไปแล้วนะ
โอ้ปากมือพี่น้องเลย
เอาใส่นี้ก่อนดิ ใส่ใส่ใส่ เปิดเปิดถุงมือลุงเบิ้งเลย
บ่เลือดออกอยู่หรอก
เปิดเลย
เดี๋ยวเขาเรื่องเว้ย
แกะไปดินู่นอีกตัวหนึ่งไป ไปใส่ตันนู่น นี่ไปถุงมือนี่มันไม่ดีมันติด แกะดุมเบิ้งเนี่ยมัน
บ่มันเลือดออกมันเข่าแล้วอยู่ โอ้ย
มันฟองปลามันมันฟองขาอยู่ มัน เออยังลึก
เลือดได้พี่น้องเลยนะ
อืมเป็นแผลอยู่ ปวดร้ายบ่ ไม่ได้เอายาพาราติดกระเป๋ามันด้วย
อยากกินของแซ่บต้องทรมานพี่น้องเลย
ปวด จับบดีต้องค่อยๆจับอ่ะ ใจเย็นๆอย่าไปรีบร้อน
เออปวดปวดปวดพี่น้อง ตัวปลามันสะอ่อนพี่น้องเลย
ใหญ่ดีอะปลาขยง ปวดร้ายมันนะ
เดี๋ยวก็ซะ
โอ้ยติดงาใหม่โอ้ขยงมาแล้วหนึ่งตัว
ไม่ เดี๋ยวนะพี่น้องหัวเสียบ
มีงาใหม่พร้อม
ติดมันก็คุ้มไหมพี่น้องโอ้ยังปวดอยู่พี่น้องเลย อ่า
อดเอาก่อนยาก็ไม่มีให้กิน
อ่ะ เสียไปเนาะปวดเป็นยังไงครับ
ทน
แต่ก็เศร้าแล้วครับ หามันไปไงมันดึงย่อพี่น้อง
ทนเอาก่อน
อืม
เนี่ย พึบพึบ ปลาดีด
ปลากระดีพี่น้องปลากีเดือด
เฮียบัด
ที่อาจจะหัวไปยังน้องปลากีเดือด
ปลาแกดีนะคะ
ปลากระดีเลยพี่น้อง ปลากระแยง
หันมาแล้วมาแล้วรีบหันรีบหัน
ปกตุกแล้วพี่น้องปกตุกแล้ว
หัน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 
โอ้ ยขาดอีกตัวนึงพี่น้องเอ้ย ขาดอีกตัวนึงเลย
เขย่าเลย มันติดเงี้ยมัน หลุดบ่หลุดบ่บ่หลุดอีกโอ้ย
บรุษอีกไว้ฮะละเอาตัวนี้ก่อน
ตัวยังใหญ่ หลุดไปตัวหนึ่ง เห็นไหม
ว่ามันปรากฏอร่อยพี่น้องเอ้ย ต้องระวังครับพี่น้อง
คอยระวังด้วย มันต้องมีครีมมานะนี่นะ หลุดบ่บ่หลุดอีกมันค้างไอ้นี่มัน เงี่ยง เงี่ยงฝั่งนี้
ขีบข้าง ขีบข้างหลังมันนี่ดิอันตราย
อืมระวังนะสะบัดไว้ดีติดด้วยนั่น
ขี่มานำคือว่า
อืม ปล่อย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 มันดีดเลย
เออเดี๋ยวไป
เออ มาหลุดอีก
รถอีก
อย่าไปเขย่าเขย่ายิ่งพันอย่าเขย่า
อืม อืม
เก็บเอาก็ได้ อืม
เดือดเนี่ย ไม่เลยพี่น้องแต่เอาปลากระแยงครับเนี่ย มีปลาแง่วพี่น้อง รอเป็นเสียตัวปลากระแยง
เงียบอย่างเอ้า
โอ้ยสองตัวพี่น้อง
คิดว่าไม่มี
มันเข้ามายากพี่น้อง
อย่าขยับมามันเป็นแอ่งตรงเนี้ย มันยื่นได้อยู่มันยาว ด้ามันยาวเร็วโอ้ ตัวไหม
นึกว่าพอติดพอโตขนาดว่าปลากระแยง
คิดว่าไม่ติดแล้วมันไม่มี
เออมันบ่ตึงตึงอะนะฮะ บ่ติดขี่มันนี่ขนาดว่าตัวน้อยได้พี่น้อง
เข้าไปไม่ได้น้ำมันลึก มันมีน้ำเนี่ย กลัวลื่น
เขามาบ่ได้ดอก มีบ่รอบนี้ปลากระแยง ปลากระแยง ตึงบ่ตึงแล้วพี่น้อง้
นี่เด ป้าแกะ
อ่ะ
วางดักเอาเถอะ เอาปลาไปถือกันเด้อ
อืม ตัวน้องพี่น้องรอนี่ปลากระแยง พี่น้องคือบ่ตึงบ่ตึงอ่ะตึงแล้วพี่น้องตึงแล้ว
หน่อยมาแล้วโอ้ มาแต่ปลาขยง
หัวเสียบ ขนาดสองเส้นเกินหัวยังเสียบ <laughs> เอ้ยสองเส้นก็พอดีพี่น้องเลย
ตัวเล็กตัวใหญ่ฆ่ากันไป ปลากี่เดือดอะ ตัวมันหน่อยนะ
ที่เดือดตัวมันหน่อยพี่น้องเลย
อืม
พี่น้องเอ้ยนึกว่าบ่มี ขาได้ตึงตึงอย่างเดียวมัน
มันบตึงไหดิ
โอ้รุ่นเดียวพี่น้องเอ้ย
ถึงบ่ เดี๋ยวนะ
ปลาก็รุ่นเดียวนะฮะ มันเขาไม่อย่างนะพี่น้อง
มันเป็นแบบนี้ มันลื่นด้วย
มีพี่น้องพี่น้องรอบนี้ปลากันแย่งอู้มาแล้ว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 
งั้น ติดดึงดึงมาแล้ว นู่นนู่นหัวหัวเสียบหัวเสียบ
โอ้ ปลากันแย่งกันพี่น้อง
เอาแต่ปลาขยง ปลากระเดือดตัวโตอยู่
อืม
เก็บมา
ตัวพอเอาไปตากได้ผมก็เอานะพี่น้อง ตัวหน่อยได้ก็ไม่อยากเอาไปไหนครับปล่อยมันไปซะ
มันไปโตก่อน
อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวยังค่อยไม่ยกเอา
มันโตได้อีก
อย่างเงี้ยก่อน
<laughs> มันโตได้อีก มาใหม่
อืม
อันนี้มาแล้ว
นี่ตัวนึงพี่น้อง ไปทางงานอยู่ครับผม อืม
อึบอึบติดงาใหม่
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล
โอ้โห
้ ว
ตัวแม่
คุ้มค่ากับการดักอยู่พี่น้อง มันรุ่นเดียวมันเลยพี่น้องหมดเลย ถึงบ่รอบนี้ ที่บ่มีเหรอเนี่ยโอ้
นี่
ยเสียบไปนี่เนาะพี่น้องมาเนี่ย
หัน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 
บ่เดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งกัน น่าจะได้ดอก ตัวหน่อยก็สิบ่เสียดายพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พัน พันอุยุอยู่
เอาเครื่องก่อน
อือหือตัวไหม ค่อยๆอย่าเขย่า รู้แล้วน่ะ
มีมันว่าปลากระแยงพี่น้องเลย โอ้ยผักขี้เดือด หายไปเลยน้องปลากระแยงไป
เงียบเชียบเลย
เงียบเลยครับ ยางไปผุนยางโยกกลับมาบ่ได้เพราะโตพี่น้องปลาแยงหายไปเลยครับ ปลามันบ่บวนอ่ะพี่น้องสวยมากนะ
เงียบไปเลย
หายไปเลย
ตอนแรกบ้วนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายไปเลยเงียบเชียบ
อืม เงียบไปเลยพี่น้องเลย
อืม ไม่
นี่เป็นส่วนของเศร้านะครับ แดดมาปลาหายไปเลย บ่ติดเลยพี่น้องปลาแยงก็สิได้แกล้งนึงแหละครับเนี่ย บ่คือกับสิกลับคือกันนะครับเนี่ยปลามัน
มาติดละ
บ่ติดแล้วพี่น้องปลาใส่ก็บ่พอเลย
ปลาใส่เงียบจ้อยเลยมัน
อืมพอตัวเดียวไม่โดดนะพี่น้อง
อืม
ยกมันบ่ติดมันก็เมื่อยกันนะพี่น้อง แต่ว่าคุ้มอยู่ครับกับไข่อยู่พี่น้องปลาแย่งตรงตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับ
มันไม่ติดเรื่อยๆมันหายไปเลย
มันบ่ติดเรื่อยๆนะพี่น้อง ยกมามีแต่น้ำแต่น้ำนะสิพี่น้อง กะกลับคือกันนะพี่น้องนี่ครับฮ้อนนี่ก็สิกลับแล้วครับบานนี้ เดี๋ยวยังคอยเบิ่งปลาพี่น้องว่าสิได้หลายปานใดครับปลาแย่งครับผม ผลงานมานี่พี่น้อง โอ้ยไปกันแง่ สิบกว่าตัวพี่น้อง มันบ่ค่อยติดติดแต่ช่วงแรกพี่น้อง เสียดายพวกไอ้รุดไปนะครับ
หมวกเพลงค่ะ
อ่า โอ้ยตัวงามครับพี่น้องเอ้ย ได้แกงนึงนะครับพวกนี้ บ่ไหวครับเมื่อย ยางขึ้นยางลงพี่น้องมันดินทรายนะครับ ครับพอได้อยากได้กินนะครับพี่น้องมาเนี่ย ทีนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับผมพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ